อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเด็กสมบูรณ์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากและหลายๆบ้านน่าจะคุ้นเคยกันดีสำหรับเอกลักษณ์ของซอสปรุงรสฝาเขียวขวดนี้อยู่ที่วัตถุดิบคุณภาพดีอย่างถั่วเหลืองที่ถูกคัดสรรมาอย่างพิถีพิถันทั้งยังถูกหมักบ่มด้วยกรรมวิธีแบบธรรมชาติที่ปลอดภัยไร้สารเคมีเจือปนโดยใช้เวลาหมักยาวนานถึงหกเดือนเลยค่ะจึงได้รสสัมผัสที่เข้มข้นแต่ไม่บาดลิ้นเมื่อนำไปใช้ประกอบอาหารเจ้าซอสปรุงรสขวดนี้จะช่วยชูรสชาติให้เมนูโปรดของคุณอร่อยเข้มข้นและหอมมากขึ้นอย่างแน่นอน หากพูดถึงยี่ห้อแม็กกี้แล้วคุณแม่บ้านหลายท่านก็น่าจะเคยใช้ซอสปรุงรสขวดนี้กันมาเยอะพอสมควรด้วยรสชาติของซอสถั่วเหลืองที่ผ่านกระบวนการหมักที่ได้มาตรฐานและสะอาดปลอดภัยทั้งยังใช้เวลาหมักนานถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันจึงทำให้ซอสมีรสชาติที่หอมอร่อยตามแบบฉบับของยี่ห้อแม็กกี้ไม่ว่าจะใช้เหยาะจิ้มบนเมนูไหนๆก็ช่วยเพิ่มความละมุนลิ้นให้เมนูธรรมดากลายเป็นเมนูพิเศษได้อีกทั้งตัวบรรจุภัณฑ์ยังเป็นพลาสติกที่สามารถหยิบใช้งานสะดวกสามารถวางคู่กับโต๊ะอาหารของคุณได้อย่างปลอดภัยค่ะ แม้ชื่อยี่ห้อจะไม่คุ้นหูมากนักแต่ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่เหมาะกับคนรักสุขภาพตัวจริงค่ะเนื่องจากเป็นซอสปรุงรสที่คิดค้นจากอายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านโภชนาการเลือกใช้วัตถุดิบเป็นถั่วเหลือง นอน จี เอ็ม โอ เอส และยังลดปริมาณโซเดียมลงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังคงรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมจะใช้ในการปรุงอาหารก็ได้หรือจะเหยาะจิ้มก็เหมาะรสชาติจะไม่เค็มแต่ให้รสและกลิ่นหอมแบบธรรมชาติ เหมาะกับคนที่เป็นโรคกลุ่ม เอ็น ซี ดี เอส ที่ต้องจำกัดปริมาณโซเดียม หรือใครที่กำลังลดน้ำหนักทานคีโต้ก็สามารถทานได้เช่นกันค่ะ ยี่ห้อภูเขาทองเป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่โด่งดังและอยู่คู่ครัวคนไทยมาอย่างยาวนานเพราะเป็นสูตรฝาเขียวที่มีส่วนผสมของซอสถั่วเหลืองคุณภาพดีถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยังใช้กระบวนการผลิตที่ทันสมัยด้วยการย่อยกรดอะมิโนต่างๆออกมาจากถั่วเหลืองทำให้ซอสปรุงรสมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมและกลิ่นหอมน่าทานให้คุณสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูทั้งผัดต้มเหยาะจิ้มหรือจะนำไปหมักเนื้อก่อนปรุงสุกก็ได้เช่นกันค่ะ แค่ได้ยินชื่อแบรนด์ก็รู้แล้วว่าต้องดีต่อสุขภาพโดยสำหรับซอสปรุงรสกูลิฟเป็นซอสปรุงรสที่ลดปริมาณน้ำตาลและเกลือโซเดียมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อลองเทียบกับซอสปรุงรสสูตรปกติแล้วก็ถือว่าช่วยลดปริมาณโซเดียมที่คุณต้องรับประทานในแต่ละวันลงไปได้เยอะเลยค่ะ ส่วนเรื่องรสชาติหลายคนอาจกังวลว่ารสชาติจะไม่กลมกล่อมถูกปากแต่ต้องขอบอกเลยค่ะว่าซอสปรุงรสขวดนี้ที่ไม่เค็มมากและอร่อยไม่แพ้ซอสสูตรอื่นเลยทีเดียว คุณจึงสามารถใช้ประกอบอาหารได้อย่างไร้กังวล ซอสปรุงรสทุกขวดของยี่ห้อแม็กกี้ล้วนเป็นสูตรเฉพาะของทางแบรนด์มากว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีและด้วยกรรมวิธีการหมักแบบธรรมชาติที่ใช้ระยะเวลานานกว่า เก้าสิบ วันคุณจึงมั่นใจได้เลยว่าซอสปรุงรสทุกขวดจะมีรสชาติที่อร่อยและถูกปากคนทานอย่างแน่นอนเหมือนกับซอสปรุงรสฝาเหลืองขวดนี้ที่เป็นสูตรผัดกลมกล่อมไม่ว่าจะนำไปเหยาะใส่เมนูข้าวผัดผัดผักหรือไข่เจียวก็รับรองว่าออกมารสชาติดีทุกจานโดยไม่จำเป็นต้องใส่อะไรเพิ่มเลยค่ะ เมื่อพูดถึงยี่ห้อโรซ่าหลายคนก็คงจะพอทราบกันดีว่าผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้ล้วนแล้วแต่ได้การรับรองมาตรฐานและมีคุณภาพทั้งสิ้นซอสปรุงรสขวดนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเพราะผ่านการรับรองคุณภาพจาก Thailand Trust Mark โดยถั่วเหลืองที่นำมาใช้ในการผลิตต่างก็ถูกคัดสรรมาจากธรรมชาติทำให้ซอสมีรสชาติอร่อยและมีกลิ่นหอมของถั่วเหลืองแท้ๆที่ไม่ว่าคุณจะนำไปใช้ผัดกับเมนูไหนๆก็ช่วยเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมและมีกลิ่นหอมน่าทานทุกครั้งที่ประกอบอาหารเลยล่ะค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าซอสปรุงรสบางยี่ห้ออาจจะมีส่วนประกอบของแป้งหรือข้าวสาลีผสมอยู่ด้วยจึงทำให้ผู้ที่แพ้กลูเตนไม่สามารถรับประทานได้ ดังนั้นซอสปรุงรสฉลากเขียวของง่วนเชียงจึงถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่แพ้กลูเตนเลยล่ะค่ะเพราะเป็นสูตรที่ไม่มีส่วนผสมของข้าวสาลีด้านรสชาติก็อร่อยเข้มข้นด้วยซอสถั่วเหลืองถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รับรองว่าช่วยชูรสชาติอาหารได้ดีไม่แพ้ซอสปรุงรสทั่วไปอย่างแน่นอนหากคุณต้องการเพิ่มรสชาติให้กับเมนูโปรดก็ต้องมีติดไว้สักขวดแล้วนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเด็กสมบูรณ์ก็มีซอสปรุงรสที่ผลิตจากวัตถุดิบออร์แกนิกด้วยเช่นกัน โดยซอสปรุงรสขวดนี้มาพร้อมกับวัตถุดิบที่ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยจากสหภาพยุโรปที่สำคัญยังถูกหมักบ่มด้วยกรรมวิธีแบบธรรมชาตินานถึง แปด เดือนแถมซอสปรุงรสยังไม่มีการเติมแต่งสีสารวัตถุกันเสียและผงชูรสอีกด้วยค่ะ แต่สำหรับผู้ที่แพ้กลูเตนอาจจะต้องหลีกเลี่ยงเล็กน้อย เนื่องจากซอสปรุงรสขวดนี้มีส่วนประกอบของข้าวสาลีผสมอยู่ด้วยนั่นเอง หากใครที่เป็นสายรักษาสุขภาพและต้องการใช้ซอสปรุงรสสูตรออร์แกนิกประกอบอาหารในแต่ละมื้อแล้วล่ะก็เราขอแนะนำซอสปรุงรสยี่ห้อโมริโซย่าเลยค่ะเพราะสะอาดปลอดภัยตั้งแต่กระบวนการหมักด้วยกรรมวิธีแบบธรรมชาติทั้งยังใช้วัตถุดิบคุณภาพดีอีกมากมายเช่นถั่วเหลืองน้ำตาลทรายแดงข้าวหอมมะลิและน้ำส้มสายชูที่ล้วนเป็นสูตรออร์แกนิกทั้งหมดแถมไม่มีการเติมแต่งกลิ่นสีสารวัตถุกันเสียและผงชูรสที่สำคัญยังเหมาะสำหรับผู้ที่แพ้กลูเตนอีกด้วยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเราคุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโออย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด